นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เจอ
ครับฮะ
ว่าที่เจ้าสาวของพี่วิน
เจ้าสาวผมสวยไหมครับ
สวย
สวย
<laughs> ครับ
อ่ะวันนี้ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับก็อย่างที่ทราบกันนะวันนี้เป็นวันแต่งงานของผมนะครับ
อืม
ก็ทุกคนก็พูดคำเดียวกันหมดเลยว่าในที่สุดนะพี่วิน หรือฝรั่งก็
อืม
finally
อื
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าก็ใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันในเรื่องนี้ครับ
ม อืม
แต่ในที่สุดก็เจอคนที่ใช่แล้วก็มาถึงวันนี้ในที่สุด
อืม อืมคุณพิมพ์อะค่ะเป็นไงคะเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม
ก็ นอนไม่หลับมาหลายวันเหมือนกัน <laughs> ก็คิดว่าน่าจะตื่นเต้นอยู่
อืม
ค่ะ
อ่ะให้พูดถึงงานวันนี้ก่อน
ฮะ
วางธีมไว้ยังไงคะพี่วินคุณพิม
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราก็อยากจะทำง่ายๆเล็กๆด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ทางทั้งผมและก็ทางพิมพ์เองเนี่ยก็มีหลายกลุ่มเพื่อน ตัวผมเองมีทั้งธุรกิจด้วยแล้วก็มีทั้งแขกทางฝั่งบันเทิงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็มาจบที่โรงแรมนี้ก็คุยกันกับ planner ด้วยนะครับทีมจากระดาวัน ก็คุยถึงธีมงานก็เราก็ชอบสีเขียวๆแล้วเราก็ ปีลิงด้วยกันทั้งคู่ด้วย ก็เลยจะมีกิมมิคเล็กๆเป็นลิงกับลิงอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นที่ข้างหลังด้วยเลย
ใช่มีลิงสองตัวฮะใช่ก็เลยไม้ไม้ป่าๆให้รู้สึก อบอุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับไม่ชอบแบบดอกไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เน้นความมินิมอลเน้นความ earth tone ฮะ
เมื่อกี้ตอนแรกที่พี่วินเล่าบอกว่าค่อนข้างเพื่อนๆค่อนข้างว่า ยินดีมากๆที่เห็นพี่วินสละโสดแล้ว
ค่ะ
คุณพิมพ์ พอได้ยินแบบนี้รู้สึกไงคะ
<laughs> ก็ได้ยินมาหลายคนพูดเหมือนกันนะคะแบบที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันก็คงถึงอายุแล้วแหละ
<laughs>
อืมเจอกันได้ยังไงคะ
โอ้เจอกันในที่ที่ไม่คาดฝันนะเจอกันในสนามกอล์ฟ
อืม
เนี่ยคือผมก็ไม่ใช่นักกอล์ฟไม่ใช่กีฬาที่เล่นเป็นประจำทีมเองจริงๆแล้วถ้าบอกว่าเขาเป็นนักอะไรเขาเป็นนักแข่งรถ
อืม
นะฮะแต่ดันมาเจอกันในสนามกอล์ฟ ก็โดยเพื่อนที่เรารู้จักทั้งคู่เนี่ยแนะนำให้รู้จักกันนะ
อืม
แต่เจอก็ไม่ใช่แบบ รักแรกพบไม่ใช่ love at first sight อะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
คุยกัน เป็นธรรมชาติ นะฮะ
อืมครั้งแรกที่เจอเขาเป็นยังไงคะ
ก็เป็นตีกอล์ฟเนาะไป <laughs> ไปแบบว่าเล่นกอล์ฟกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ธรรมชาติไม่มีอะไรเราก็รู้จักเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็สนิทด้วยกันทั้งคู่
อืมอืม
แล้วก็เลยคุยกันเหมือน ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนยังไม่มีอะไร
อืม ไม่ได้จีบกัน
อ๋อ
เนี่ย
ใช่เหมือนแค่เป็นวันที่รู้จักกันวันแรกเฉย
ไม่ได้แบบมี spark ปิ๊งปังอะไรทันทีไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วใครใครจีบใครก่อน
อ้าว
รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มชอบแล้ว
อืมมันค่อยๆพัฒนาฮะคือมันจากการ รู้จักกันมากขึ้นเรียนรู้กันว่า
อืม
สิ่งที่เขาให้คุณค่าในชีวิตเขาสิ่งที่ผมให้คุณค่าในชีวิตผมอะไรเงี้ยแล้วก็ปัญหาชีวิตแล้วก็คุยกันอะไรกันจนรู้สึกว่าคนนี้มีค่านิยมที่คล้ายกันกับเรา
อืม
กิจกรรมที่ทำกันก็ทำได้เหมือนกันหลายอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย มันพัฒนาเป็น สิ่งที่ มากกว่าพี่น้องตอนไหนก็ไม่รู้ ฮะ
ๆใช่กลายเป็นแบบ
รู้ตัวอีกทีแต่งงานกันซะแล้ว
<laughs> กิจกรรมที่ทำนี่คือทำด้วยกันหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เลย คงค่อยๆสนิทกันขึ้นจากกิจกรรมมากกว่าเนาะ
อืมฮะ ด้วยสังคมกลุ่มเพื่อนด้วยฮะรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นก็เลย
อืม
ทำให้หลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมัน
คือจากตอนแรกวินาทีแรกคือไม่ได้มี moment ว่าอ่ะ
โอ้ย
สบตาแล้วคนนี้ใช่
ก็
ไม่คือตัวพิมพ์เองยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นนักร้อง
เขา
ตอนแรกที่จะไม่รู้
เราไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ใช่ใช่เพราะพิมไม่ได้เป็นคนที่แบบฟังเพลงขนาดนั้นอะไร
อืม
อืมฮะ ก็เป็นจุดที่ผมชอบเขาด้วยว่าเขาอาจจะถูกใจเราที่เราเป็นเราจริงๆไม่ใช่ว่าเพราะเรามีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่า เรารู้จักกันที่หัวใจจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ชอบอะไรในตัวพี่วินคะ
ชอบ
ตอนหลังจากที่แบบ
ความคิดค่ะเขาก็มีความคิดที่ แปลกดีค่ะ
ความหมายดี
<laughs> แต่เป็นความแปลกแบบที่
อืม
คนละมุมกับที่เรามอง
อ่า
คือแปลกจากตัวเราซึ่งพอไปมองมุมเขามันก็เออจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
ก็ทำให้เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆที่เราไม่ได้มองมันเป็นเหมือนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆเรื่องของความคิดก็มีอันที่แบบว่า ไม่ได้เป็นความคิดเดียวกันอะไร มุมมองในการ
อืมเดียวกันไหม
ก็
หรือเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อย
นั่น คือผมว่ามันคงแตกต่างกันด้วยอายุด้วย หรือประสบการณ์ชีวิตที่แต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้ เรามองเรื่องเดียวกันจากอีกมุม
ๆอืม
คนละมุมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พิมพ์คงหมายความว่าเขาชอบมุมที่ผมมอง มากกว่ามุมที่ตัวเองมองมั้ง
หมายถึงว่ามัน ไม่ใช่มุมที่ขัดแย้งกันแต่มันเป็นมุมที่มันเป็นเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 ใช่
ชอบความคิดเราพี่ล่ะทำไม ถึงชอบคุณพิมพ์
อืม ผมชอบความ ความ organize ของเขาความเป็นผู้ใหญ่ความคิดอะไรที่ ค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากกว่าผมเยอะอะไรเงี้ยฮะโดยที่ คือมันเหมือนอีกขั้วหนึ่งเลยอ่ะคือผมไม่ชอบเตรียมตัวอะไรมากมายเขาชอบเตรียมตัวเยอะๆเตรียมตัวล่วงหน้ามากๆอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราขาดไปเหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เขามาสายทำธุรกิจอะไรมากหน่อยส่วนผมเองก็ เป็นศิลปินน่ะ แต่สุดท้ายต้องทำธุรกิจ
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการคนที่คิดไปในมุมธุรกิจมากขึ้นหน่อยเหมือนกันนะไม่งั้นติดกับติดเจอกันนี่พากันเข้าป่าแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฮะก็จะชอบมุมนั้นของเขาแล้วก็เป็นนักกีฬาอีก
อืม
adventure อีกซึ่งผมก็ปกติผมก็เข้าป่าผมก็ปั่นจักรยานออกถนนผมก็ขี่บิ๊กไบค์ผมก็ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
คนนี้มาคือเขาก็ไม่ใช่สาวหวานเลยอ่ะเขาก็มาเป็นแบบ ลุยๆแล้วก็ ใจถึงยิ่งกว่าผมอีกในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมันดี
อืมขออนุญาตถามห่างกันเท่าไหร่คะอายุ
รอบหนึ่งค่ะ ลิงกับลิง
ลิงกับลิงอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
เหมือนก่อนหน้านี้พี่วินเคยให้สัมภาษณ์ว่าเกือบจะไม่ได้แต่งงานถ้าไม่ได้เจอคนนี้
โอ้โห จะออกจากคำถามนี้ยังไงดี <laughs> ฮะ ไม่ใช่เกือบจะไม่ได้แต่งงานไม่ค่อยได้มีความคิด
อืม
ไม่ค่อยผุดขึ้นมาว่าฉันอยากจะแต่งงาน
อืม
อืม
นะฮะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ดีหรืออะไรยังไงเลยแต่ว่า เรามักจะมองภาพตัวเองไปในอนาคต แล้วเราก็ เห็นว่าสิ่งที่เราทำหลายๆอย่างเนี่ย มันหลากหลายมาก
อืม
จนการที่จะเห็นภาพอีกคนหนึ่งคู่กับเราไปตลอดในทุกๆเรื่องนี้มันก็แอบยากอะไรเงี้ย
อืม
แต่กับคนเนี้ย มันดูเหมือนมันเห็นภาพ ว่าเขา ไปด้วยกับเราได้แทบจะทุกๆเรื่องเลยอะไรเงี้ย
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราอยากแต่งงานด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความคิดนี้เลย
น่าจะเป็นความธรรมชาติ นะแล้วก็ไม่ใช่ธรรมชาติจนเราไม่เปลี่ยนแปลงแต่น่าจะเป็น ไอ้จุดที่เป็นธรรมชาติดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานแต่จุดที่มันไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นจุดที่ฉันอยากจะดีขึ้น เพราะฉันรู้ว่าฉันเปลี่ยนให้เธอแล้วฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่า เรา อยู่คู่กับคนนี้แล้ว มันมีแต่เรื่องที่ดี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 ขึ้นไปนะอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ง่ายครับมันก็เจอปัญหาเยอะแยะเหมือนกับทุกๆคู่แหละแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราสู้ ให้ผ่านพ้นเรื่องปัญหาไปแต่ละเรื่องได้เนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันสวยงามอะไร
อืม
เมื่อเราพ้นมันไปแล้วอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงคะน้องแชมป์ว่าเลยค่ะ
ก็ <laughs> ซาบซึ้งค่ะ
อืม
เคยรู้มาก่อนไหมคะว่าเขาไม่เคยมีความคิดเรื่อง
รู้มาก่อนอยู่แล้วค่ะเขาก็พูดอยู่เรื่อยๆแหละ
อืม
เหมือนเล่าให้เพราะเราจะคุยกันทุกเรื่องแล้วเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
คุยเรื่องอดีตคุยเรื่องความคิดคุยเรื่องอนาคตกันอยู่แล้ว
พี่พิมพ์ทำไมถึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกับพี่วินล่ะเพราะว่าผู้หญิงเรื่องแต่งงานมันใหญ่มากเนาะสำหรับชีวิต
ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า ก็ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่คบกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้าง support เราได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ผ่านด้วยกันมา อย่าง ราบรื่น <laughs> แล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องกิจกรรมต่างๆที่เราทำด้วยกันจะเป็นออกกำลังกายจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าแบบไปเล่นสกีกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราทำไปเรื่อยๆจนแก่เนี่ยคนนี้เขาก็ทำไปกับเราได้เพราะว่ามันเป็นความชอบที่เขาชอบด้วยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเฮ้ยต้องเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเขาชอบมันไม่ได้ฝืนก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้ฝืน
เราเข้ากันได้เกือบทุกมุมเลย
ที่เล่ามาคือเหมือนใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเยอะไหม
เยอะนะครับก็
เยอะ เยอะมากเหมือนมันกลายเป็นแบบ
ก็ตัวติดกันมานานมากๆแล้วเหมือนกัน
เราแบบเล่นกอล์ฟกันไปเที่ยวต่างประเทศเล่นสกีหรือจะไปเล่น แบบสกีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรากิจกรรมเราแบบค่อนข้างเดินป่าอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยไปด้วยกันตลอดเลยไม่ได้มีใครต้องแบบเดี๋ยวฉันจะไปทำอันนี้นะเราแยกกันอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบเราไปด้วยกันได้ทุกที่
เหมือนกัน อืม
แล้วอย่างเรื่องของเจนแกปอะคะเมื่อกี้บอกว่าอายุห่างกันก็รอบนึงเลย
ค่ะ
เขาแก่แดด
ส่วน
ไม่คนนี้ติงตอง <laughs> คนนี้เขาเด็กกว่าอายุเขาบอกว่า
อ๋อ
อ่าโอเคพูดได้ดี
เด็กๆกว่ายังไงคะ
พูดดี
ไม่ทุกครั้งเลยเขาจะบอกว่าพี่ไม่คิดเลยว่าพี่40แล้วพี่ยังคิดว่าพี่20อยู่
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าอายุไม่ใช่ปัญหา
<laughs> อายุไม่ใช่ปัญหา
อืม
ในช่วงก่อนหน้านั้นมีไหมคะที่ต้องปรับจูนกันเรื่องแบบ ความต่างนี้
เออก็อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ เรื่องความคาดหวัง เพราะว่าผมว่าพออายุน้อยเนี่ยมันก็จะมีความ แฟนตาซีโลกสวยอยากให้อะไรอะไรมันเป็นไปอย่างที่ตัวเองฝันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในอุดมคติของเขาว่าเออเรื่องนี้นะถ้าเป็นแบบนี้ต้อง มันจะต้องดีแน่ๆเลยแต่ชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
คือบางอย่างเราก็ต้องยอมผิดหวังบ้างอะไรบ้างเพื่อให้คนสองคนยังเดินไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
แล้วหลังจากนี้ล่ะ
วางแผนไว้ยังไงคะ
ยังไงดีจะมีเบบีเลยไหมยังไง
อืม
แค่นี้ผมรู้สึกว่าผมก็ออกมาจาก comfort zone ตัวเองมากแล้วเหมือนกัน
อืม
คือแต่ว่ามันก็ใช่ว่ามันจะไม่มีหรอกครับ
อืมอืม
อ่า
คือแน่นอน คือผมรู้สึกว่า ขั้นที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวขั้นที่สองก็คือมีทายาทเนี่ย
อืม
ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าปิดประตู นะคือตอนนี้เราก็คุยกันแล้วเราก็พยายามชั่งน้ำหนักว่ามีหรือไม่มีดี
อืม
มันก็ เราเคยคุยกันว่า ไม่ใช่50-50ด้วยเนาะ พิมอาจจะไม่อยากมีเป็นสัก70อะไร
อืม
นะแต่ผมอาจจะน้อยกว่าเขาสัก 10%
อืม
แต่ตอนนี้อาจจะด้วยเสียงเชียร์ของผู้ใหญ่ที่มาในงานวันนี้ทุกคนก็อวยพรว่า ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็ชักจะเริ่มจะ อ่อนแอลงไปนิดนึงแล้วเหมือนกัน
แต่ได้คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
คุยกันค่ะใช่
อืม
เจ้าสาวความคิดเปลี่ยนอยากจะมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็อาจจะเหลือสัก50-50อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> 70เอาโอเคเออ
<laughs> เห็นไหม นี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ
เออ
อะไรทำให้เราไม่อยากมีหรือว่ายังไม่พร้อมเลย
อืมก็อาจจะคิดว่าเรายังไม่พร้อมมั้งค่ะ
อืม
ใช่
หมายถึงว่าอาจจะยังไม่พร้อมเร็วๆนี้แต่ถ้าอนาคตก็
ใช่เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ โลกมันน่าจะอยู่ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีแบบทั้งมลพิษทั้งคน ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเขาเกิดมาจะได้อยู่ใน
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมที่ดีหรือเปล่า
อืม
อย่างพี่วินก็เหมือนกัน
คืออาจจะหวงอิสรภาพนะฮะแต่ว่าตอนนี้หวงน้อยลงเยอะมากแล้วครับ
อืม
นะฮะ คือแต่ก่อนเราก็ยังยึดติดในรูปแบบการใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะ คือเวลาเป็นของเรากับของคนรักเราอย่างเดียวแล้วก็กิจกรรมที่เราชอบอะไรเงี้ย แล้วพออยู่บนโลกใบนี้มานานสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าความสุขของเรามันก็วนอยู่เท่านี้แหละขึ้นขึ้นลงลงของมันไปอะไรเงี้ยเริ่มอยากจะมี รสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างวันนี้มีการแต่งงานเนี่ยก็เป็นจุดที่ชีวิตไม่เคยเดินมาถึงเลยในความสัมพันธ์นะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงผมก็บอกกับพิมพ์ว่า ผมไม่ค่อยตื่นเต้นกับการแต่งงานเท่าไหร่แต่ผมตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เพราะผมไม่รู้เลยว่าชีวิตหลังการแต่งงานนี้มันคืออะไรความคาดหวังมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ในที่สุดแล้วก็คนสองคนก็ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
อืม อืม
คิดไหมครับว่าหลังจากนี้จะเจออะไรที่เราแบบอุ๊ยคิดถึงมัน
น่าจะอยู่ที่ความคิดตัวเองเท่านั้นเลย <laughs> ที่เหมือนกับเราไปท้าทายตัวเองเยอะไป challenge ตัวเองเยอะว่ามันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้หลังจากที่เราเป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราพยายามทำใจนิ่งๆ
อืม
ใจเย็นๆก็น่าจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะ
อืมแสดงว่าทั้งคู่เป็นคนที่ น้ำกับน้ำมาเจอกันได้ไหมหรือว่า ยังไงดี
พี่เป็นน้ำไหม
หรอ
นี่ก็ไม่ใช่น้ำนะเขาก็ร้อนเหมือนกัน
อืม
นะ
อ๋อ
ใครขึ้นก่อนใครเท่านั้นเองแต่ไม่ค่อยได้ขึ้นพร้อมกันขนาดนั้น
อืม
มีคนขึ้นก็จะมีคนลง
ใช่
มีคนที่ขึ้นไม่เท่า
อาจจะเป็นไฟ อันน้อยกว่า
อะไรอย่างนั้น
เราก็ต้องยอมเขาอยู่ดี
ฮะใช้ไฟดับไฟ
อ๋อ
อ่า
แล้วมันจะออกมายังไงคะ
วอดวายหมดเลย
ขอบคุณขอบคุณ
แต่เป็นคู่ที่ขยับสถานะขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือจากที่แบบเป็นพี่เป็นน้องที่รู้จักกันมาเป็นแฟน
ค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ฮะ
ช่วงเวลาที่
ผมว่าไอ้ตัว พื้นฐานของความสัมพันธ์ของเรามันค่อนข้างพัฒนาทีละนิดทีละนิดมันเลย ผมรู้สึกเองนะว่ามันค่อนข้างเข้มแข็งอ่ะ แล้วก็ไอ้ตัวหลักการที่ผมตั้งเอาไว้ว่าผมอยากจะเป็นเพื่อนกับพิมพ์ให้ดีที่สุดอยากจะพูดกันทุกเรื่องอยากจะ สุดท้ายแล้วเมื่อความหวือหวา ที่เหมือนกับปิ๊งปังมันหมดไปเนี่ยเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อยู่เพราะว่าเนี่ยผมปีนี้อายุ45เพื่อนผมหลายๆคนคบกันมา 30-40 ปีอย่างเงี้ยเขายังอยู่กับผมเลยอ่ะในขณะที่
อืม
แฟนหรือความสัมพันธ์ฉันคนรักเนี่ยอื่นๆเนี่ยมันจบไปตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็อยากจะมีเพื่อนอย่างนั้นแหละ
อืม
ที่อยู่ใกล้ๆกับผมตลอดไปถ้าเป็นไปได้นะ
อืม ท้ายพี่วินมีอะไรอยากจะบอกพี่พิมพ์ไหมคะแล้วก็พี่พิมพ์มีอะไรอยากจะบอกพี่วินไหม
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
สักหนึ่งแมตช์มา
ก็ ถ้าไม่รู้ว่าตอนนี้รักก็ไม่รู้ว่าตอนไหนแล้วฮะ
อืม
ก็เอาเป็นว่า เหมือนกับเพลงขายของเลยแล้วกัน
อืม
คือผมก็มองว่าพิมพ์คือแสงสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม
อืม
นะฮะคือในช่วงที่ผมรู้สึกว่าผม เริ่มจะ งงกับชีวิตและไม่รู้ว่า จุดหมายปลายทางของเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ยก็รู้สึกโชคดีที่ มีพิมพ์เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เป็นเป้าหมายเป็นจุดหมายใหม่ ว่าเราแค่มีคนคนนี้อยู่ด้วยกันข้างๆแล้วเราก็เดินไปในอนาคตไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็แล้วแต่แต่แค่มีกันและกันมันก็เป็นความสุขและเป็นเป้าหมายชีวิตที่ ไม่เลวนะสำหรับผม
<laughs> ก็ เอาสั้นๆละกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะทุกข์หรือว่าสุข จะทะเลาะกัน หรือไม่ทะเลาะกันเราก็จะจับมือกันอย่างนี้
อืม
ไม่ปล่อยมือกัน
อืม
เมื่อกี้พี่วินพูดเขาว่ามีเพลงให้ใช่
ปล่อยเพลง
ใช่ครับเนี่ยคือช่วงนี้เอาแสงสว่างมาเปรียบกับหลายๆเรื่องหน่อยเพราะว่ากำลังจะมี
ใช่แสงสว่าง
ซิงเกิลใหม่
อืม
นะครับซึ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยเดี๋ยวจะปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะครับในวันที่ ในช่วงเวลาที่บ่าวสาวเดินเข้าห้องเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ทางค่าย Spicy Disc เองเนี่ยจะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ของผมนะครับ ก็ในนาม SQWEEZ ANIMAL แหละนะครับชื่อเพลงว่าแสงสว่าง
อืม อืม
ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะแล้วก็เขียนให้เจ้าสาวคนนี้โดยเฉพาะชื่อเพลงว่าแสงสว่าง
อืม
ก็อยากจะฝาก ให้กับคู่รักทุกๆคู่ไว้ได้ฟังกันด้วยกันแล้วกันครับ
อืม
spoil สั้นๆไหม
spoil สั้นๆเป็นเพลง
สักหนึ่งท่อนได้ไหม
สักท่อนสักท่อนหนึ่ง
ท่อน teaser
ได้เอา
นี่น่าจะเป็นเพลงรักเพลงรักที่สมหวังเพลงแรกของ SQWEEZ ANIMAL เลยเหมือนกันแต่เพราะว่าหลายๆครั้งผมไปร่วมงานแต่งเนี่ยผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
อ่า <laughs>
ต้องพยายามเอาเพลงตัวเองมาบิดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นมงคลกับบ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพลงนี้ก็อีกหน่อยน่าจะเป็นเพลงที่ได้ร้องในงานคนอื่นๆบ้างนะครับ
เออ